สวัสดีครับอยู่สมเจ สายลุยครับผมมาเที่ยวด้วยกันนะครับ คนเยอะกันนะครับ นี่นะครับผม มา ที่สายนะครับ ด้านในคนเยอะเลยนะครับ นี่ผมมาเที่ยวด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมชื่อสายลีนะครับผมสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ ที่ทำวันนะครับสวัสดีนะครับผม นี่นะครับผมบรรยากาศนะครับ มากับพี่สะใภ้นะครับผม นี่ เราไปดู เที่ยงกันนะครับพ่อพ่อแม่แม่ FC ธรรมนาราชนะครับที่อยู่ช่อง เจ้าสายลุยนะครับที่มาติดตามคลิปนี้กันนะครับ ลูกนิมิตลูกกบนะครับ นี่นะครับผมเรามาเที่ยวกันนะครับพ่อพ่อแม่แม่ ที่ธรรมนาราชนะครับที่อยู่ช่องเจ้าสายลุยของที่มาติดตาม คลิปนี้นะครับผมดูบรรยากาศกันนะครับ สาธุสาธุขอให้คนติดตามเยอะๆด้วยเด้อ
เบ็ดแล้วบ่ที
นี่นะครับพ่อแม่แม่ FC ธรรมราชนะครับ ที่อยู่เจอสายนี้นะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับ พ่อแม่แม่ FC ธรรมราชนะครับที่มาอยู่ด้วยกันที่มาติดตามคลิป นี้กันนะครับดูบรรยากาศ คนมาเยอะกันนะครับนักท่องเที่ยวมาเยอะนะครับพ่อพ่อแม่แม่ FC ธรรมราชนะครับที่อยู่ช่องเจอสายนี้นะครับที่มาติดตาม คลิปนี้กันด้วยนะครับช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ บรรยากาศกันนะครับพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนะครับ ที่ให้หนูนะครับที่อยู่ซังเจอร์สายลุยของที่มาติดตามคลิปนี้มากดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับช่วยให้มาดูคลิปซังเจอร์สายลุยด้วยนะ
ไอ้นั่นผิด ถ้าบ่ดอกไม้ไปขึ้นบูชาบ่ลูก
ไปไหมอีเวนต์นะ เฮ้ยลืมเอาขามาลืมเอาไปจนหมดขา ขางามขาก็ขาอีพอยืมไปท่ายมันก็เอาไป
ด้วย ซูมเอาเลยแล้วเนาะ
เออนะว่าคือเด้อ
คนมาเยอะเลย ไปไหมนะ
อันถ้าบ่เข้าไปไหว้พระธาตุบ่
เขาบ่เข้าไปไหว้ธาตุบ่
เขามาก็แห้งแล้ว
เป็นนี่นะบูชานี่เป็น
ได้ดอกไม้ เอาดอกไม้ก่อนลูก
นี่นะครับนักท่องเที่ยวมาเยอะเลยครับ ปิดคลิปสั้นๆนะครับผมขอให้แม่ FC ทั้งมันนะที่ให้คนนะครับที่อยู่ช่องโจ้สายเรียงคนที่ไป ตามคลิปนี้ให้มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยครับช่วยให้มาดูคลิปนะครับผมขอแม่ FC ทั้งบ้านนะละ นักท่องเที่ยวมาเยอะนะครับวันนี้นะครับ นะครับอยู่วัดดังกันนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ FC ทั้งบ้านนะละเท่านี้นะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยครับผม ช่วยให้มาดูคลิปนี้ช่วยให้มาติดตามคลิปนี้กันนะครับวันนี้นักท่องเที่ยวมาเยอะนะครับวันที่วันเสาร์นะครับผม นี่กันนะครับนักท่องเที่ยวมาเยอะนะครับขอให้คนติดตามช่องโจ้สายลุยขอให้ครบแสน sub ขอให้คนเข้ามาดูคลิปช่วยให้คนติดตามด้วยครับฝากช่องโจ้สายลุยด้วย สาธุ ขอเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมขอบคุณครับ